จ้าหวัดดีจ้ามาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ยายหนู Channel ค่ะมื้อนี้สิมาซื้อกับข้าวร้านร้านกับข้าวเพิ่นอยู่นี่ล่ะอยู่ท้ายซอยเนี่ยค่ะ มันจะกุศลทองซอยสามเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิมีอิหยังให้กินมื้อนี้ร้านส้มตำเพิ่นบ่มีมาขายนี่เพิ่นก็มีร้านขายน้ำพร้อมได้อจ้าแถวนี้นะผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวเส้นหลุยก็ได้ เดี๋ยวสิมาซื้อกับข้าวเพิ่นเพิ่นสิมีอิหยังกินนี่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค้าขายดีๆนะคะมีมีอะไรให้กินไหมคะนี่โอ้ยนี่วันนี้ อันนี้มีผัดกะเพรา นี่มีทอดปลาเค็มด้วยอุ้ยน่ากินเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดสิกินนำกันผู้น่ะนี่เพิ่นผัดบวบ กับข้าวร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีจ้าไผผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อได้นี่นี่มีมีผัดอันนี้พร้อมเด้อค่ะ มีผัด มีผัดปลาดุกพร้อมค่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บนะพี่น้องไผสนใจก็แวะมาซื้อเพิ่นได้เด้อค่ะ นี่ล่ะไผผ่านไปผ่านมาแถวเส้นหลุยนี่ล่ะ นี่ก็คือผัดอันนั้น ผัด ผัดหน่อไม้ผัดหน่อไม้เพิ่นก็เป็นตาแซ่บคักนี่โอ้นี่เพิ่นขายดี แกงเทโพ <laughs> แกงเทโพเพิ่นนี่จนสิเบิดหม้อแล้วพี่น้องอ่าไผผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อจ้าอยู่แถวนี่ล่ะซอยกุศลทอง โอ้ยเป็นตาซ่อนเนาะบัดนะเดี๋ยวยายก็สิซื้ออีหยังไปกินปลาเค็มนี่ชิ้นเท่าไหร่คะเนี่ยอ๋อยายสิซื้ออีหยังไปกินเนาะพี่น้อง คิดว่าสิซื้อหยังไปกิน ของทุกอย่างเพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีค่ะเฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัวอีหลีเพิ่นก็มีฝีมืออยู่ค่ะ เนี่ยสิเอาอีหยังไปกินเนาะยายคิดว่ายายสิเอาหยังไปกิน เพราะว่ายายก็เจ็บคอแหน่นิดนึงสิกินอีหยังดีเนาะกิน กินอะไรดี กินผัดมะเขือค่ะ เอาผัดมะเขือ นี่แหละยายยายก็ซื้อผัดมะเขือเพิ่นไปกินค่ะ กินผัดมะเขือเพิ่นนี่แหละมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิกินหยังง่ายๆค่ะ อย่าสร้างเงื่อนไขให้กับชีวิตเจ้าของ <laughs> ใช้ชีวิตในเมืองหลวงเมืองกรุงต้องง่ายๆ มีหยังก็กินไปค่ะ พี่เอาข้าวด้วยนะคะ นี่ล่ะค่ะ อาหารเพิ่นส่ำนี่ก็อยู่ได้แหละพี่น้องเนาะชีวิตคนทำงานคือกันกับพวกเฮามีหยังก็กินกันค่ะง่ายๆบ่ได้ต้องเรื่องมาก ง่ายๆ แต่ว่าของอร่อยเพิ่นก็มีนี่ล่ะเนี่ยของกินเพิ่นเยอะแยะนี่ล่ะค่ะ เท่าไหร่คะพี่ นี่ค่ะนี่ล่ะพี่น้องก็ได้นี่ล่ะผัดบักเขือ ผัดบักเขือกับข้าวเดี๋ยวสิไปกินกัน ค่ะได้ได้ค่ะพุ่นนะข้าวเพิ่นนี่ก็ข้าวเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เพิ่นให้หลายค่ะ เนี่ยเพิ่นให้หลายซื้อแค่ชุดละสามสิบห้าบาทเนี่ยสามสิบห้าบาทเพิ่นก็ให้หลายอยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะทางทางไปไปเนี่ย นี่นะคะทางสิเป็นสิย่างเมื่อ เดี๋ยวสิย่างเมื่อเอาเงินทอนกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะพี่ เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนนะคะ เฮียซื้อน้ำขวดหนึ่งค่ะ น้ำเปล่านะคะ อันนี้ก็ย่าง ย่างมาร้านค้าค่ะนี่เพิ่นก็ขายอาหารตามสั่งอยู่ซอยเดียวกันนี่ละเดี๋ยว เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บคือกันค่ะมีเบิดซุอย่าง เนี่ยอาหารตามสั่งพอดีมันเป็นร้านค้าที่เพิ่นกำลังต้มหมู เพิ่นกำลังต้มหมูต้มหยังจังซี่เนาะอาหารตามสั่งเพิ่นเพิ่นก็มีแบบ บางทีเอ่อออฟฟิศแถวนี้ก็ลงมากินนำเพิ่นนี่แหละค่ะเพิ่นก็ขายดีอยู่ ตอนเที่ยงเที่ยงนี่แหละเพิ่นก็ขาย นี่ค่ะขอบคุณค่ะเฮีย มีทุกสิ่งทุกอย่าง เฮียรับประกันความอร่อยร้านของของเฮียอยู่ซอยกุศล ทองซอยสามนี่แหละค่ะหลังออฟฟิศ นี่แหละค่ะไผผ่านไปผ่านมาแถวนี้คงสิฮู้กันดีเนาะค่ะ เนี่ยอาหารการกินเพิ่นก็ได้แซ่บแซ่บอีหลีค่ะรับประกันความแซ่บ นี่แหละค่ะ แซ่บหลายอีหลี นี่ เดี๋ยวนี่แหละร้านเพิ่น นี่ตอนซ่อนเนาะนี่ไข่ก็ได้เดี๋ยวยายสิ ยายสิย่างเมื่อ <laughs> เดี๋ยวจะย่างเมื่อละค่ะ เดี๋ยวสิย่างเมื่อแล้วได้กับข้าวได้อิหยังละย่างเมื่อละค่ะย่างย่างย่างมาซอยอีกซอยหนึ่ง ย่างมาอีกในซอยหนึ่งเนี่ยซอยหลังนี่แหละค่ะ หลังออฟฟิศ ย่างไปเรื่อยๆ ย่างในซอยค่ะ นี่ละซอย ซอยที่ยายมาซื้อกับข้าวหาซื้อกับข้าวกินง่ายๆ ไปแล้วค่ะนี่สิเขาซอยนี่ค่ะซอยน้อยๆ <laughs> สิเขาซอยเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ สิย่างกลับแล้วค่ะ ค่ะจังได้คลิปนี้ก็ เดี๋ยวบังกันนะคะเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่น้อง ว่าสิล่าพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งถนนใหญ่นี่มันสิทะลุกัน มันจะทะลุกันกับซอยไปตลาดเซนหลุยค่ะ นี่คือถนนถนนทางที่เราจะไปเซนหลุยค่ะนี่ละค่ะนี่ละทางสิไปเซนหลุยค่ะเดี๋ยวจะในคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ